สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Socialcam นะคะ แล้วก็ Facebook แล้วก็แฟนเพจของปิงด้วยนะคะ คือวันนี้ปิงจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นกระเทยเด็กนะคะ ที่ออกมา ด่าใช้ถ้อยคำ ที่สารเลวมากนะคะหมิ่น สถาบันพระมหากษัตริย์คือในหลวงของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งปิงพยายามที่จะรวบรวมสติในการพูดมาก เพราะว่าโมโหมากนะคะ แล้วก็ ปิงจะขอ ด่า นะคะ เพราะว่าปิงไม่เคยด่าใครแบบว่า ถ้าไม่โมโหมากจริงๆ แต่คือคลิปนี้ปิงขอหน่อย ว่า มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะ เด็กจังไรพวก มึงนี่มันแบบสารเลวชาติหมาชาติชั่วสถุนต่ำไพ่มากแบบ มึงต้องตกเป็นทาสในนั้น มึง ไม่รู้จะหาคำไหนมาเปรียบเทียบกับคนแบบสันดานอย่างมึงอะแบบ มึงมันไม่น่าเกิดมา มึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนไทยอะคนไทยที่แบบว่าอยู่กันมาแบบสงบร่มเย็นมาได้ถึงขนาดเนี้ย มึงหมิ่นพระองค์ท่านน่ะ มึงไม่ได้ ใครสั่งสอนมึงอะมึงอายุแค่เนี้ย มึงมีหัวคิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงอะ มึงถูกปลูกฝังมาแบบไหน กูคิดว่าอย่างน้อยอะพ่อแม่มึงไม่ได้สอนมึงมาแบบนี้แน่นอน จริงๆ โคตรเง่าสักราชมึงไม่มีใครสอนมาแบบนี้แน่นอน มึง มีความคิดจังไรอับปีอย่างนี้ได้ยังไง แล้วมึงพูดออกมา มึงอัดใส่สื่อขนาดเนี้ย มึงต้องการอะไร มึงอยากดังเหรอ มึงอยากดังมึงไปทำอย่างอื่นก็ได้ ถ้ามึงเราจะมาพูด เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากแบบ หลายๆคนที่เขาได้ดูคลิปมึงเขาไม่มีใครเขาสรรเสริญมึงนะเขามีแต่อยากจะฆ่ามึงกันทั้งนั้นเลย มีกูคนหนึ่งที่กูอยากจะฆ่ามึงมาก ถ้ากูได้เจอมึงนะ มึงคาตีนกูแน่ๆ กูไม่เคยหยาบคายอย่างนี้กับใครมาก่อนเลย นอกจากแบบว่าอริของกูจริงๆ มีมึงเนี่ยแหละชะตาขาดมากๆ เพราะกูไม่เคยด่าใครออกสื่อขนาดนี้นานมากแล้วจริงๆ สมองกูนี่ มึงรู้ไหมคนที่มึงด่าเขารักกันทั่วโลกนะ เขารักกันทั่วโลก พูดถึง โอ้ย มันหลายสิ่งหลายอย่างมาก มึงทำร้ายจิตใจคนทั้งเกือบทั้งประเทศอะมึงแบบ มึงมันเหี้ยมากอะเหี้ยแบบว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนมึงต้องโดนตัดหัวเสียบประจานแล้วก็ตัดไล่ไปเป็นเจ็ดชั่วโคตรอะต้องเอาขวานมาผ่าครึ่งตัวมึงแล้วก็เอาไปให้หมาแดก เอาไปให้แร้งจิกกัด แล้วก็มึงต้องตกลงไปในนรก แล้วมึงต้อง ตายแบบไม่ผุดไม่เกิด มึงต้องเป็นเปรตเฝ้าขุมนรกไปเลยอะ มึงมันเป็นสัตว์เดรัจฉานอะมึงไม่ได้มีจิตใจความเป็นมนุษย์ มึงไม่มีความเป็นคนไทย มึงไม่มีความที่แบบว่า มึงไม่น่าจะเกิดมาบนประเทศไทยอะ มึงมันสัตว์ละเลวชาติชั่วมาก เด็กเหี้ย แล้วยิ่งมึงเป็นกระเทยอีกต่างหาก มึงไม่ โอ๊ย มึงทำลายทุกอย่างที่แบบกระเทยที่รุ่นพี่เขาสร้างมามากๆไม่มีใครเคยกล้าหมิ่นพระบรมเลยไม่มีใครกล้าหมิ่นในหลวงไม่มีใครกล้าหมิ่นสถาบันเลย มึงทำได้ยังไงอ่ะ กูเสียใจมากจริงๆกูไม่รู้จะหาคำไหนมาด่ามึงได้มากขนาดนี้คือถ้ากูเจอมึงตอนนี้คือ ถ้าฆ่ามึงได้กูคงฆ่ามึงไปแล้ว เหมือนหัวใจมันถูกบีบมากๆกูไม่ได้แบบว่า ต้องมาเรียกร้องหรือมาต้องมาแสดงเรียกเรตติ้งอะไรมันไม่ใช่การแสดงของกู กูอยากจะแบบ ตีมึงให้มึงน็อกเข้าโรงพยาบาลไปสัก5 วัน 7 วัน 10 วันให้เราก็แบบ กูโมโหมาก จริงๆกูได้ดูแล้วกูรู้สึกแบบ อึดอัดใจที่สุดในโลกอ่ะ กูขอให้มึงรู้ไว้ว่า นับต่อจากนี้ไปถ้ากูได้เจอมึงที่ไหนหรือว่ามีใครรู้ว่ามึงเป็นใครหรือว่ามึงทำไปเพื่ออะไรนะ มึงจะไม่รอดกูแน่ๆ ต่อให้มึงอยู่ที่ไหนกูจะไป กูพูดไว้เลยมึงเจอกูแน่กูนี่แหละ Pinglii Rv